ขอเชิญร่วมสืบสานงานประเพณีประจำปี 2563 ไหว้เจ้า 9 ศาล เทศกาลกินเจสมุทรสาครครั้งที่ 14 ณ บริเวณริมเขื่อนศาลเจ้าพ่อหลักเมืองสมุทรสาคร และศาลเจ้า 9 แห่ง 16-25 ตุลาคม 2563 นี้ ไหว้เจ้าครบ 9 ศาล รับฟรีเหรียญมงคล ตามเส้นทางบุญหนุนมงคลชีวิต ฝั่งมหาชัย ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองสมุทรสาคร โรงเจมูลนิธิการกุศลสมุทรสาคร ศาลเจ้าแม่กวนอิมพันมือคลองจาก ศาลเจ้าปุณโฑกงในคลองมหาชัย ฝั่งท่าฉลอม ศาลเจ้าแม่จุ้ยบวยเนีย ศาลเจ้าปุณโฑกงท่าฉลอม ศาลเจ้าพ่อกวนอู โรงเจเชงเฮียงตัว และอุทยานสวนพระโพธิสัตว์กวนอิมท่าฉลอม เลือกซื้ออาหารเจ โดยชมรมผู้ประกอบการอาหารเจกว่า 50 ร้านค้า แจกฟรี อบวุ้นเส้นเจ 9 มหามงคล อย่าลืม 16-25 ตุลาคมนี้ ร่วมสืบสานงานประเพณีประจำปี 2563 ไหว้เจ้า 9 ศาล เทศกาลกินเจสมุทรสาคร ครั้งที่ 14 ณ บริเวณริมเขื่อนศาลเจ้าพ่อหลักเมือง สมุทรสาคร